สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Bake Money อีกครั้งนะคะ วันนี้เรามาทำสังขยา 3 สหายกันค่ะ เรามาทำรสใบเตยกันก่อนนะคะ เริ่มจากนำน้ำสะอาด 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปในชามผสมนะคะ ชามผสมขอเป็นชามสแตนเลสหรือชามแก้วนะคะ เพราะเราต้องไปตุ๋นบนน้ำร้อนค่ะ แล้วก็ใส่ใบเตยผงลงไปครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใบเตยนี้เป็นทำมาจากใบเตยแท้นะคะ เป็นใบเตยผงทำง่ายไม่ต้องไปคั้นให้ยุ่งยากค่ะ แค่ละลายน้ำก็ใช้ได้เลย แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ 35 กรัมค่ะ น้ำตาลปี๊บขอเป็นแบบนิ่มๆหน่อยนะคะ จะได้ละลายง่ายๆนะคะ ของนุ้ยจะใช้เป็นตราดอกชบานะคะ จะละลายง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็คนให้น้ำตาลละลายนะคะ จากนั้นนำมาตั้งบนหม้อน้ำร้อนนะคะ เปิดไฟกลางค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป 35 กรัมค่ะ ตรงนี้เป็นน้ำตาลทรายธรรมดาไม่ต้องใช้แบบป่นสำหรับเบเกอรี่ก็ได้นะคะ คนไปเรื่อยๆจนน้ำตาลละลายไปประมาณครึ่งหนึ่งแล้วอะค่ะ จะยังเห็นเม็ดน้ำตาลอยู่ นิดหน่อย เราก็เทกะทิลงไปอีก 180 กรัม แล้วก็นมข้นจืด 25 กรัม ใส่ไข่ไก่ 1 ฟอง แป้งข้าวโพดอีก 15 กรัมค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมเราใส่ลงไปครบทุกอย่างแล้วนะคะ จากนั้นก็คนค่ะ คนไปเรื่อยๆจนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็เป็นเนื้อเนียนนะคะ เราก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ คนตลอดเวลาค่ะ ขั้นตอนนี้ใช้เวลาไม่นานค่ะ ไม่เกิน 10 นาทีค่ะ ตอนแรกจะยังเห็นเป็นเม็ดแป้งข้าวโพดอยู่ แต่คนไปสักพักหนึ่งแป้งข้าวโพดก็จะหายไปนะคะ ส่วนผสมจะเนียนขึ้น พอส่วนผสมเริ่มเดือดก็จะเริ่มเห็นเป็นฟองอากาศลอยขึ้นมาบนผิวหน้าเยอะมากเลยนะคะ หลังจากนี้ฟองอากาศก็จะหายไปและส่วนผสมก็จะข้นขึ้น เวลาคนก็จะเห็นเป็นเส้นๆเป็นรอยตะกร้อค่ะ ก็คนอีกสักพักหนึ่งจนข้นเท่าที่เราต้องการแล้ว ก็ยกลงจากหม้อน้ำร้อนได้เลยค่ะ มาทำรสชาไทยกันต่อนะคะ ทำเหมือนกันทุกอย่างค่ะ แค่เปลี่ยนจากใบเตยผงมาเป็นชาไทยผงนะคะ ตรงนี้นุ้ยสั่งมาจาก Shopee นะคะ มีขายน่าจะใน Shopee Lazada แล้วก็ตามร้านอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วไปค่ะ เลือกที่เป็นแบบไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นนะคะ จะได้ความเป็นธรรมชาติค่ะ ส่วนรสชาติมันม่วงก็เหมือนกันนะคะ เปลี่ยนมาเป็นผงมันม่วงค่ะ 15 กรัมเท่ากัน และทำทุกอย่างเหมือนกันเลยค่ะ แล้วสังขยา 3 สหายของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ รับรองว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ ทานคู่กับขนมปังปิ้งหรือขนมปังนึ่งนี่ก็อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ รับรองว่าอร่อยสุดๆเลยค่ะ แล้วพรุ่งนี้นุ้ยจะพามาทำขนมปังโฮมเมดไว้ทานคู่กับสังขยากันนะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ